ปลายทางที่หัวใจบทที่สามสิบเจ็ด เขายังเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงไม่มีใครมาเปลี่ยนเขาได้ เขารู้ว่าสุดท้ายปู่ย่าก็ยังเห็นเขาเป็นคนอื่นหากเทียบกับหลานใกล้ชิดอย่างอารัน เปล่าเขาไม่ได้น้อยใจไม่ได้เสียใจ ไม่ได้รู้สึกผิดหวังอะไรแม้แต่น้อยหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะต้องการการยอมรับและเขาก็มั่นใจว่าตัวเองยอมรับสภาพมาช้านานก่อนหน้านี้ยอมรับมาแต่เกิดว่าเขาไม่เคยมีปู่ย่า เพราะฉะนั้นหากว่าคนทั้งสองจะมาขอให้เขาเปิดทางให้หลานอีกคนเขาจึงวางเฉย เขาชี้แจงไปแล้วทำเอาคนทั้งสองหน้าม้านพากันรู้ว่าเริ่มต้นผิดทางไปเป็นแน่ ไม่น่าจะเป็นเช่นนี้เลยเขาตอบไปแล้วไม่อยากจะพูดอะไรอีกนอกจากนิ่งเฉยเสีย เออไทยเจ้าเข้าใจปู่ผิดไปนะ ชายชราอึกอักประกอบ หลานชายที่เหมือนคนนอกไส้ยิ้มไม่ถือสา ไม่เป็นไรครับผมอยากให้เข้าใจผิดมากกว่าถูก เจ้าจะว่าเราก้าวก่ายกับเจ้าใช่ไหม ผมไม่บังอาจคิดแบบนั้นดีกว่านะครับ ไทยยังตอบด้วยน้ำเสียงอันอ่อนโยน เขามีความรู้สึกว่าชีวิตของเขาไม่เคยยึดติด หรือขึ้นกับปู่ย่า เขาจะเดือดร้อนหรือขุ่นเคืองไปทำไมกันเขาน่าจะอยู่ได้ต่อไปอย่างเดิม เราแค่อยากให้พี่น้องรักกัน ผมบอกแล้วว่าต้องถามเธอด้วย รู้เรื่องข่าวหนังสือพิมพ์เรื่องอารันไหม ไม่รู้ครับเขานิ่งไปเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยต่อแล้วผมก็ไม่อยากรู้ด้วย เขาถือว่าไม่ได้เป็นเรื่องของเขาเรื่องของอารันอารันก็รับไป เรื่องของเขาส่วนของเขามันแยกจากกันโดยสิ้นเชิงต่างคนต่างมีวิถีชีวิตของตัวเองไม่มาข้องแวะต่อกันและเขาค่อนข้างจะเชื่อมั่นว่ากำมลา ย่อมจะไม่ชอบอารันแต่ไม่แน่เขาไม่อยากไปคาดหวัง แม้เขาจะเริ่มหมายปองในตัวกำมลาก็ตามที มันยังเป็นสิทธิ์ของหญิงสาว เขามองปู่ย่าด้วยแววตาท่าทีสงบและไม่ได้ใส่ใจกับคำพูดเหมือนแก้ตัวของคนทั้งสองที่ตามมาหลังจากนั้นทำนองว่า มาวันนี้เพราะรักและห่วงใยเขาไทยรู้ว่าความรักของญาติผู้ใหญ่เป็นอย่างไร รักเพราะหวังจะให้เขากลับไปเป็นพงษ์นเรนทรในรูปแบบที่มี แต่เขาเป็นนายไทยใหม่ตระกูล ผมคงทำให้ไม่ได้มากกว่าทุกวันนี้ คิดถึงผมมาหาได้ แล้วทำไมไม่ไปหาปู่กับย่าบ้างเล่า ผมไม่อยากไปรบกวนครับ ไทยเราไม่เคยคิดแบบนั้น เขาคลี่ยิ้มจางๆ ผมคิดแทนก็แล้วกัน เขาตอบ ยังกันตัวเองเอาไว้ห่างเสมอ เขารู้ว่าก่อนหน้านี้แม่เขาเจออะไรมาบ้าง ยังจะพ่ออีกคน พ่อแม่แบบไหนที่ตัดขาดลูกโกรธลูกไล่ลูกออกจากบ้าน แล้ววันนี้จะมาแบบไหน เขาแค่หลานห่างออกมา ไม่เคยได้เลี้ยงดูจะมาจริงใจใยกัน เขาเติบโตมาได้แบบไม่พึ่งใบบุญของปู่ย่าก็ยังเอาชีวิตรอดได้ จะไม่ให้เขาทรนงแกมยโสได้อย่างไร แต่ไทยก็ยังมีกิริยานอบน้อมกับญาติผู้ใหญ่อยู่ ผมดีใจที่ยังคิดถึงผมอยู่บ้าง เขาไม่อยากเอาเรื่องเก่าๆมาท้าความถึง ไม่พูดถึงที่พ่อแม่เคยเจอ ปีนี้จบแล้วจะทำอะไร เขาโดนเปลี่ยนคำถาม คิดจะเรียนต่อไหม คิดครับ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ ไปเมืองนอกไหม เขายิ้มมากกว่าเดิม ไม่ไปครับ ภาษาผมไม่ดี เรียนภาษาก่อนก็ได้ ผมไม่มีเงินครับ เรามี ผมบอกมาแต่แรกแล้วว่าผมพอใจในสิ่งที่ผมมี ผมไม่ได้ดิ้นรน ที่จริงเขาอยากจะพูดว่าหากไม่ร้องขอ ก็อย่าให้กับเขาได้เป็นดี ไทยมองคนทั้งสองสลับกันไปมาก่อนจะเอ่ยต่อ ผมขอพูดอีกคนเลยนะครับ ว่าผมพอใจกับสิ่งที่ผมมี ไทย ทำไมปฏิเสธเราสองคนมากนัก หรือเพราะเรื่องพ่อของไทยเรื่องแม่ นี่แม่จะสอนให้ไทยเกลียดปู่กับย่าใช่ไหม เขาหัวเราะ อย่าดึงแม่ลงมาดีกว่าครับ เพราะแม่ไม่เคยแม้แต่จะคิด แม่รู้ว่าอะไรควรไม่ควร อีกอย่างผมนิยมแม่มาก เขาแดกดันแทนแม่ ตลอดเวลาที่ผ่านมา ผมรู้ว่าแม่ให้อภัยแล้วไม่เก็บเอาบางเรื่องราวมารกชีวิต แม่มีความสุข เราอยู่กันอย่างสงบทางใจ อาจจะยากจนไม่ร่ำรวย แต่ที่พ่อแม่และผมมีกันมาเสมอคือความรักและความห่วงใยต่อกัน พ่อสอนให้ผมรู้จักพอ แม่สอนให้ผมรู้จักการให้ มันเพียงพอแล้วสำหรับวันนี้ วันที่เราสองเท้ามั่นคงติดดิน เขาทำให้คนทั้งสองจากกันไปได้แล้วชายหนุ่มถอนใจ เขาแวะไปหาแม่บอกเรื่องที่เกิดขึ้น นิพาร้องบอกว่า โธ่ไทย เขายิ้มยิงฟันเสียอีก ทำไมครับแม่จะตีผมทำไม พูดแบบนี้เท่ากับเจ้าคิดเจ้าแค้นนะ มันอดไม่ไหวครับ ท่านก็แก่กันแล้ว คนแก่ทำอะไรไม่ผิดหรอกครับแม่ เขาย้อนกลับจนนางนิ่งอึ้ง ผมไม่ได้โกรธ แต่ผมไม่อยากให้ได้ใจ และมาจัดการกับชีวิตผม คิดว่าท่านรัก ไม่หรอกครับยังไงก็ไม่รัก เขาว่าคนทั้งสองพยายามจะแสดงท่าทีที่ดี จุดยืนที่ดีกับเขาแต่กระนั้นยังอดเข้าข้างหลานชายคนโปรดไม่ได้เขาเล่าเรื่องอารันสนใจกำมลา นิพามองลูกชายเขม็ง ไทยชอบกบหรือเปล่า เขายิ้มจางๆตอบแบบไม่ปิดบัง ชอบครับ ถึงขั้นรักไหม ผมรอเวลาที่มันควรจะเป็นมากกว่าครับ แม่ไม่อยากเตือนอะไรนะ แต่อย่าไปปะทะกับใคร ผมไม่แคร์เขา แต่ว่า แม่อย่ากลัวไปเลยครับ เพราะว่าเขาส่วนเขาผมส่วนผม แล้วคุณกบเธอก็เป็นตัวของตัวเองดีพอ เขามั่นใจในตัวกำมลาด้วย ที่ผมกังวลตอนนี้คือทั้งสองคนจะทำให้แม่ร้อนใจ การเข้ามาที่นี่ย่อมเท่ากับรบกวนนิพา ไม่เป็นไรแม่อดทนมาได้มากเกินพอแล้ว แม่ครับ ทำยังไงจะให้พวกท่านถอยไป แม่ว่ายากนะ บางหนผมจะต้องรุนแรง อย่าดีกว่าไทย ผมรำคาญมากกว่าครับ แต่แม่กลับห่วงเรื่องของอารันเขาอาจจะทำให้ไทยเดือดร้อน เรื่องไหนครับ เขามองไม่เห็นเหมือนมารดา แต่มีอีกคนจะทำให้รำคาญ เขาพูดถึงคุณอังสนาด้วย นิพาถอนใจยาวเมื่อลูกชายพูดถึงคนคนนี้ เวลาเปลี่ยนใจคนยังอยู่ แต่พ่อตายไปแล้วนะครับ ไทยยังอยู่ไง เขาทำหน้ามุ่ย ผมจะต้องกลับไปทำงานก็ยังปวดหัวนะครับ เพราะเหมือนเธอยังพยายาม แม่เชื่อว่าไทยดูแลตัวเองได้ บางครั้งผมก็กลัว ไม่มีใครทำอะไรเราได้หากเราไม่ประมาท ผมกลัวตรงว่าผมอาจจะพลาดเพราะเล่ห์กลแบบเฉยๆ ผมกำลังจะลาออกจริงจังนะครับ ก็ดีนะไทย ไปทำงานอีกสักพัก เอาให้ผมเรียนจบจริงๆ ผมก็จะออกหางานทำ หรือไปหางานเสิร์ฟร้านอื่น ผมเสียดายตรงที่เพื่อนร่วมงานดี งานก็ไม่หนักหนาอะไร เข้ามาแล้วไปแล้วไม่ได้เอาเรื่องหนักอกมาให้แม่ นอกจากแวะมาคุยกัน นิพามองตามลูกชายไป และนางก็ได้พบกับพ่อแม่ของสามีผู้ล่วงลับไป ทั้งสองเดินเข้ามาในสำนักปฏิบัติธรรม โดยท่าทางมุ่งมั่น จะมาพูดจาบางอย่าง และนิพาก็ได้พบว่าเรื่องมันโยงใยกับตัวไทย ทั้งสองพูดเหมือนว่านางเห็นแก่ตัวไม่รักลูกเพียงพอ เธอน่ะ ดึงพ่อของไทยลงมาต่ำต้อยแล้วคนหนึ่ง อย่าดึงลูกชายเอาไว้อีกได้ไหม นิพาอาจจะเคยกลัวคนทั้งสองเหมือนหนูกลัวแมวมาก่อน แต่ชีวิตที่ผ่านมาก็เป็นเอกเทศทำให้นางไม่กลัว แต่ก็ไม่ได้โกรธไม่ได้รำคาญนอกจากปรง ดิฉันไม่ได้เสี่ยมสอนหรือยุยงตามที่เข้าใจ แล้วทำไมเขาดื้อด้านขนาดนั้น หากเขาดื้อจะมายุ่งกับเขาทำไมคะ เป็นคำย้อนที่ทำเอาคนทั้งสองพากันเงียบไปก่อนจะเอ่ยต่อ แม่นิพาอย่าพูดมาก ฉันจะเสนอราคาให้เธอเอาไหม ราคา ใช่ ค่าตัวไทย ก็ใช่อีก เราจะซื้ออนาคตของเขาที่เธออาจจะดึงเอาไว้ นิพาหัวเราะเบาๆ ดิฉันไม่ได้มีลูกไว้ขาย แต่เธอกำลังทำให้เราคิดว่าเธอต่อรองกับเราเรื่องไทย มีอะไรต่อรองคะ เธออีกคนที่ดื้อด้าน เปล่าค่ะ เราเพียงแต่ไม่ยอมรับความเมตตาของพวกคุณต่างหาก เธอสอนลูกให้เกลียดเราใช่ไหม เอาเป็นว่าการไม่พูดถึงเป็นการสอนให้เกลียดใช่ไหมคะ ดิฉันสอนลูกให้เจียมตัวว่าเรามีกันแค่สามคนพ่อแม่ลูก ไม่มีญาติที่ไหนก็แค่นั้นเอง เธอนี่มันร้ายนัก นี่เธอกำลังทำร้ายเรา แล้วทำร้ายเขานะ คุณต้องการหลานชาย ใช่ ทั้งที่คุณมีหลานอยู่แล้วหรือคะ พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง ไม่ว่าค่ะ หรือเธอต้องการให้เราถอดหลานคนอื่นออก ให้มีแต่ไทยหรือไง ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ แต่ไทยเขาไม่ต้องการพวกคุณเอง ขอโทษนะคะ ดิฉันจะต้องเข้าไปทำงานแล้วไม่มีเวลามาพูดคุยด้วย นิพาจากไปแบบไม่ใส่ใจอะไรเลย คนทั้งสองพากันกลับมาแบบผิดหวัง และนายอินก็กลับมารายงานเรื่องกำมลา ตามที่คนทั้งสองอยากรู้ ท่าทีนายอินผิดไป เพราะเขาไปอยู่กับนายอ่ำน้องชายหลายวัน ได้เห็นกำมลาใกล้ชิด หล่อนดูดีกว่าภาพภายนอกที่เอาแต่ใจเป็นอันมาก ทั้งสองหงุดหงิดเพราะเริ่มรู้ว่ากำมลาอาจอาจจะทำให้อารันกับไทยผิดใจกัน ผมว่าคุณกบไม่รู้จักคุณอารันด้วยครับ ไม่รู้จัก ครับผม แกแน่ใจนะ แน่ใจครับ และผมว่าเธอสนใจคุณไทย แกจะรู้ดีไปหรือเปล่า เธอกำลังจะพาเขาไปพบพ่อเธอ พบพ่อ ครับผม แกรู้อะไรมาอีก ตอนนี้ยังรู้เท่านี้เอง แกจะต้องตามข่าวนะ ผมจะได้พักอีกนานแค่ไหนล่ะครับ แกได้ลาพักไม่มีกำหนด นายอินได้เงินมาก้อนหนึ่ง เขากลับมาบ้านที่น้องชายทำงาน แบ่งเงินให้ครึ่งหนึ่ง เงินอะไรพี่ นายอ่ำถาม ไปบ้านเจ้านายมา เขาแบ่งให้ ค่าอะไร รายงานข่าวเจ้านายเอง นายอ่ำตาตื่น เจ้านายคนไหน คนใหญ่หรือคนเล็ก คนเล็ก คนกบ มีอะไรหรือเปล่าพี่ ไม่มี เอ็งอย่าตกใจมากไป เจ้านายกำลังสงสัยว่าเจ้านายเล็กแกมีอะไรดี ติดใจกันนัก หลานสองคน หลานโปรดกับหลานนอกบ้าน มาดูว่าเจ้านายเล็กเองจะชอบใครไอ้อ่ำ ปลายทางที่หัวใจ บทที่สามสิบแปด แต่คนแก่ทั้งสองไม่ได้เชื่อนายอินที่มารายงานแม้แต่น้อย กัมมาราเท่าที่ได้ยินได้ฟังมาเหมือนเชื่อถือไม่ได้ ไม่ว่าจะไทยหรืออารันไปวุ่นวายกับผู้หญิงที่เอาแต่ใจตัวได้อย่างไร ปรึกษาหารือกันเองได้ความสรุปว่า เราต้องเอาเขาไว้ ขวางทั้งสองทางใช่ไหมคะ ใช่ นายบรรพตตอบรับ เขาเกลียดกัมมาลายังจำท่าทีหล่อนได้ และเขาไม่อยากให้หล่อนมามีอิทธิพลกับหลานชายสองคนของตัวเอง ไม่ว่าจะไทยหรืออารัน มันเคยไปคลุกคลีกับไทย เชื่อได้ว่าอาจจะให้ท่าทีไปเรียบร้อยแล้ว อาจจะไม่ก็ได้นะคะ เชื่อได้ยังไง เธอคิดหรือว่าผู้หญิงพันนั้นจะครองตัวได้เหมือนเธอ เขาประชดให้เสียอีก คุณสิรินยิ้มยิ้มแต่แกมเยาะ ฉันไม่เคยเชื่อค่ะคุณ แต่พูดเอาไว้แบบกลางๆ เพราะไม่อยากให้ไทยเขารู้รสเสน่หาตรงนั้นจะดึงเอาออกมาลำบาก เธอก็ยังต้องการตัวไทย ทุกวันนี้เหมือนนอนฝันร้ายเสมอมากับความผิดพลาดเมื่อครั้งอดีตกับลูกชายตัวเอง เธอเป็นคนเสือกสายเขาออกไป และเขาก็หยิ่งพอจะไม่กลับมาอีกจนตายจากกัน เหมือนไม่ได้ให้อภัยกัน เธอสวดภาวนาว่าให้นางได้ดูแลรับผิดชอบไทยให้ได้ชดเชยความผิดพลาด ไทยอยู่อย่างลำบาก เธอทุรนทุรายเสมอว่า ไทยไปเสิร์ฟอาหารไปทำงานต่ำๆอยู่บ้านหลังเล็กๆ แล้ววันข้างหน้าอนาคตเขาจะเป็นฉันใด คนของพงษ์นเรนทรจะเป็นแค่ลูกจ้างหรือเสมียนต่ำต้อยหรือ พงษ์นเรนทรมีแต่จะเป็นเจ้าคนนายคน ครอบครัวทำธุรกิจดูอย่างอารันเขามีชีวิตที่ดีแต่ไทยไม่มี คุณคะ หากไทยไม่มีแม่ล่ะคะ อะไรไม่รู้ได้เหมือนกันทำให้เธอเอ่ยออกมา นายบรรพตหันมามองสบตาด้วย หมายความว่า เขาพูดไม่จบเหมือนกัน ฉันพูดแรงหรือคิดแรงไปไหมคะ แม่สิรินเชื่อไหมว่าฉันเคยคิดแบบนี้มาก่อน แล้วอยากทำไหมคะ เธอถามเสียงต่ำๆในลำคอ ก็อยากนะ ยังอยากทำอยู่ไหมคะ ก็มีบ้างนะ จะบาปไหม นายบรรพตเม้มปากหาการทำท่าติตรองอยู่ ขอให้เป็นแค่เรา แค่คิดดีกว่านะคะ ไม่แน่นะคุณ หากมันไม่มีนางแม่คอยเสี่ยมสอนเป่าหูมัน มันอาจจะหันมาหาเราก็ได้ ฉันอยากจะเชื่อแบบนั้นเหมือนกัน หรือหากเราจะลอง ต่างสบตากันอีกหน คนแก่ทั้งสอง ที่ต้องการจะเอาแต่ใจตัวเอง จนลืมนึกถึงบาปบุญคุณโทษไปเสียแล้ว แต่ไทยไม่ได้เป็นแบบนั้นแม่คือพระของชีวิตเขารักแม่และการที่เขาไม่ยอมรับปู่กับย่าไม่ใช่เพราะแม่ แม่ไม่เคยมาบีบบังคับหรือสั่งเขา แต่ไทยรู้ด้วยตัวเองมาตลอดว่าครอบครัวเขาเป็นครอบครัวเล็กๆมีกันแค่พ่อแม่ลูกสามคน วันหนึ่งพ่อจากไปเหลือแต่เขากับแม่แต่ชีวิตของเขาก็ยังเหมือนเดิมมีหนทางของตัวเองเหมือนเดิม วันนี้ไทยยังไปทำงานตามเวลาเขาเคยทำก่อนจะหยุดไปเป็นเดือนเหมือนกัน แต่เพราะเวลามันเร็วนักสองเดือนกว่าที่เขาไม่ได้มาทำงานที่นี่เลย เหมือนเพิ่งหยุดไปไม่กี่วันเพื่อนพ้องยังเหมือนเดิมยังยินดีต้อนรับการกลับมาของเขา ไทยเคยทำงานที่นี่มานาน ทำงานแค่ช่วงเวลากลางคืนเท่านั้น เพราะกลางวันหากวันไหนว่างจากการเรียนไทยถึงจะเข้ามาช่วยงานแบบไม่ต้องการค่าแรง รู้กันว่าเข้ามาทำงานเพื่อส่งเสียตัวเองเรียนเงินเดือนอาจจะไม่มากแต่เงินค่าทิปนั้นไม่จะต้องเอาเข้ากองกลางแล้วหารแบ่ง นับว่าไม่น้อยไทยยอมรับว่าเงินทิปดียิ่งกว่าเงินเดือนและที่นี่จะไม่ห้าม หากมีลูกค้าเจาะจงจะให้ทิปพิเศษกับพนักงานคนไหน ก็แยกส่วนนั้นออกไป ไทยบริการลูกค้าด้วยดีลูกค้าหลายคนเรียกหาเขาโดยเฉพาะที่เป็นลูกค้าประจำเขาได้รับเงินมีทิปพิเศษค่อนข้างมากต่อเดือนและเคยมีบ้างที่ลูกค้าบางคนให้ทิปเพราะเขา ต้องการตัวเขาไปเป็นเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวต่อหลังเลิกงาน เรื่องแบบนี้ไทยเคยเจอมาทั้งจากลูกค้าชายและหญิงแต่เขาก็ปฏิเสธไปทุกครั้ง โดยที่ไม่ได้หนักใจเลยมีอย่างเดียวที่เขาหนักใจสุดนั่นคือการที่คุณอังสนา เข้ามาแล้วหล่อนต้องการจะรื้อฟื้นความสัมพันธ์ครั้งเก่ากับพ่อเขาที่ไม่สมปรารถนาเธอพยายามจะดึงตัวเข้าไปทำให้สมอารมณ์ที่เคยขาดตกบกพร่อง แต่นั่นไม่ใช่เขาเพราะเขาไม่มีวันจะยอมขนาดนั้นไม่เป็นอันขาด เขามีศักดิ์ศรีของตัวเองและที่สำคัญเขาย่อมรู้ ในผิดถูกดีชั่วรู้ว่าสิ่งไหนควรทำไม่ควรทำเงินซื้อเขาไม่ได้ สำหรับเขามีอย่างเดียวที่จะหาซื้อได้เสมอนั่นคือ ใจด้วยใจเท่านั้นและเหมือนตามที่เขาเคยพูดเอาไว้กับกำมลา เขายังมองหาปลายทางของเขาว่าจะอยู่ที่ไหน เขาเคยได้บอกหล่อนไปแล้วว่า เธอประมาณปลายทางชีวิตของเขาส่วนหนึ่งไว้ที่หัวใจเพราะเขาประกาศให้ใจเป็นใหญ่ เขาอาจจะไม่มีอัตตาว่าตัวเขาเป็นใครแต่เขามีสิ่งที่เรียกว่าหัวใจอยู่มหาศาล และเขาฟังเสียงหัวใจเสมอหัวใจเขาความรู้สึกของเขา หากเขาไม่เป็นคนแบบนี้เขาคงจะฟังปู่ย่าไปนานแล้ว คงตอบรับกับความเมตตาไปแล้ว เขารู้ว่าทุกคนย่อมต้องการความสะดวกสบายแต่เขาก็ปฏิเสธเสมอมา เขาพอใจกับชีวิตตัวเองทุกวันนี้แล้วพอใจจริงๆวันนี้เขาเข้ามาเจอกับวิภาสคนแรก เดินเข้ามาหาวิภาสในห้องทำงานคนอายุมากกว่าเงยหน้ามองก่อนเขาจะบอกว่า มาแล้วหรือ ครับ พร้อมจะทำงานแล้วสิ ยิ่งกว่าพร้อมสุขภาพกายเต็มร้อย เสียงถามเหมือนสัพยอกมากกว่า ผมว่าเกินร้อยนะ แล้วเรื่องหัวใจ ไม่มีอะไรครับแข็งแรงดี จะเริ่มทำงานเลยใช่ไหมครับแต่คราวนี้ผมตั้งใจจะทำไปอีกสักพัก หมายความว่ายังไงพอผมเรียนจบก็จะลาออก หางานอื่นหรือ ครับควรจะเป็นแบบนั้น ทั้งที่นายเคยคุยกับพี่ว่าไม่อยากจะลาออกไปไหนเพราะนี่เป็นงานพิเศษทำช่วงกลางคืนเท่านั้น เขาเคยคิดแบบที่วิภาสได้พูดจริงๆแต่ตรงนั้นเขาได้ปล่อยวางลงแล้วเขาไม่ต้องการอีกแล้วเพราะเขาอยากอยู่ให้ห่างจากคุณอังสนา เพราะคุณอัง วิภาสถามเหมือนอ่านใจออกไทยไม่ตอบนอกจากหัวเราะผมไปทำงานดีกว่า คุยกันก่อนดีไหม ผมขอทำงานนะครับ เขากำลังจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดของที่นี่เสื้อดำกางเกงดำแล้วสวมผ้ากันเปื้อนของร้านสีขาวทับ แต่วิภาสอยากคุยกับเขาจริงๆนั่งลงก่อน เหมือนบังคับไกลๆทั้งที่ไม่เคยทำเช่นนี้มาก่อนเลยไทยยอมทำตาม นายรู้เรื่องฉันกับคุณอังสนาไหม พอรู้ครับ คิดยังไง ไทยมองหน้าคนที่อายุมากกว่าเขาเห็นอะไรบางอย่างในสีหน้านั้น แววตานั้นก่อนจะตอบอย่างจริงใจยิ่งว่า ผมไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับ แน่ใจหรือที่พูดอย่างนั้น แน่ใจครับเขายืนยันคำพูดตัวเอง เพราะไทยถือว่าเขาไม่ได้ข้องเกี่ยวกับเรื่องนี้มันเป็นวิถีชีวิตของวิภาสหรือคุณอังสนา เขาไม่ได้ไปเกี่ยวข้องด้วย ฉันพลาดไปเขาเกือบจะหัวเราะออกมากับคำพูดนั้น พลาดแน่หรือไทยมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าความพลาดทางเพศไม่น่าจะเกิดขึ้น หากไม่มีอะไรบางอย่างมาปลุกเร้า จะว่าไม่มีใจบ้างเลยอย่างนั้นหรือคุณอังสนายังดูไม่แก่สวยหุ่นดีและมีเสน่ห์แพรวๆแบบนั้นไม่ใช่ว่าไทยจะมองไม่เห็นแต่เห็นแล้วปรารถนาแค่ไหนก็เป็นอีกเรื่อง นายมองฉันเหมือนไม่เชื่อ ผมเปล่านะ ฉันรู้ว่ามันผิดและตอนนี้ฉันก็แน่ใจว่าเขาไม่ได้เห็นคุณค่าอะไรในตัวฉันเลย เขาเงียบไม่รู้จะออกความเห็นว่าอย่างไร อีกอย่างมันไม่ใช่เรื่องของเขาไทยบอกตัวเอง ฉันคงรั้งเขาเอาไว้ไม่ได้เพราะเขาพูดออกชัด แล้วแฟนพี่ ไทยถามออกมาด้วยสีหน้าสีตาบ่งบอกความละอายอีกหน นี่แหละที่ทำให้ฉันคิดมาก วิภาสยอมรับ เขาไม่ได้ผิด แต่ฉันก็ไปยุ่งกับคุณอางจนกระทั่งเธอถีบฉันออกมา ไทยมองตาแทบไม่กระพริบ ถีบ ใช่ รับคำในน้ำเสียงขมขื่น เธอชอบนายนะไทย ไม่หรอกครับ ไทยปฏิเสธ เธอเพียงแต่อยากจะได้อดีตกลับมา นายไม่ยอมรับหรือ พี่รู้หรือเปล่าว่าเธอเคยรักกับพ่อผมมาก่อน วิภาสพยักหน้า แต่ผมไม่ใช่พ่อ และผมเชื่อว่าหากพ่อยังอยู่ พ่อจะทำเหมือนเดิมคือปฏิเสธเธอ นายมั่นใจหรือ พ่อกับแม่รักกัน พ่อเคยมีโอกาสพ่อยังมองข้าม นายจะเป็นเหมือนพ่อหรือไง ผมก็เป็นผมนะครับ ผมไม่ชอบเธอแบบนั้น ผมมีแต่ความนับถือเพราะเป็นนายจ้าง นายไม่อยากปีนป่ายขึ้นไปหรอกหรือ ผมอาจจะตอบแบบคนที่มีความเชื่อส่วนตัว และโง่ในสายตาคนอื่น แต่ผมไม่ต้องการเธอจริงๆ เธอเป็นนายจ้าง เป็นคนที่ซื้อร้านนี้ต่อ ผมขอพักไปเพราะผมไม่สบายใจ ผมไม่อยากให้มีเรื่องส่วนตัวเข้ามาในเรื่องงาน มันจะทำให้เสียระบบไปหมด เพราะนายไม่ได้ชอบเธอหรือสนใจเธอ ผมคงไม่ได้ทำอะไรผิด ไม่ผิด แล้วหากเธอยังพยายาม ผมยังเชื่อว่าตบมือข้างเดียวไม่ดัง เธอต้องการนายมาก ต้องการกับรักไม่เหมือนกันนะครับ ผมว่าเธออยากแก้ตัวที่เธอไม่ได้ในอดีตด้วย แต่ผมจะไม่เอาชีวิตตัวเอง ไปให้เธอแก้ไขความผิดพลาด ไทยเด็ดเดี่ยวนัก วิภาสคิด เขาอายุมากกว่าไทย แต่เขายังไม่ได้สักครึ่งสำหรับความเข้มแข็งนั้น งั้นผมไปทำงานนะครับ เขาขอตัวออกไป ชุดพนักงานที่เขาใส่ทำให้เขาดูโดดเด่น เพราะไทยสูง ไม่ผอมเกินไป ไม่อ้วนเกินไป หุ่นของเขานั้นนับว่าเป็นหุ่นที่ดี ทั้งหุ่นทั้งหน้าตาดีๆ พวกเอเยนซี่เข้ามาติดต่อเข้าไปทำงานในวงการบันเทิง ทั้งโฆษณาทั้งหนังและละคร แต่ไทยปฏิเสธหมด เขานึกขำตัวเองตอนที่ยกจานอาหารออกมาจากครัว มาเสิร์ฟ นี่ต่างหากชีวิตที่เขาเลือกทำในยามค่ำ งานเสิร์ฟอาจจะดูไม่ได้สูงส่ง แต่มันทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า เขาไม่ได้ลำบากอะไรมากมาย ดังเช่นหลายคนเข้าใจ และค่ำนี้เขาเจอใครคนหนึ่งมานั่งกินอาหารค่ำที่นี่ กำมลา เขาไม่อยากเชื่อว่าหล่อนจะแวะมา ตอนเขาเสิร์ฟโต๊ะหนึ่งเสร็จแล้วเขาเดินผ่านมา หล่อนเรียกเขา ไทยมองไปแล้วไม่ได้มีกิริยาอับอายอะไร กำมลาไม่ได้มาคนเดียว แต่พาเอาเบญจวรรณมาด้วย เขาประหลาดใจมากกว่าที่เห็นเบญจวรรณมากับหล่อนและมาที่นี่ สั่งอาหารหน่อยค่ะ กำมลาบอก เขาซ่อนรอยยิ้มเอาไว้ น้ำเสียงอ่อนหวานนัก ล้วงเข้าไปในกระเป๋าหยิบกระดาษและปากกามาเตรียมพร้อม เบญจวรรณเอ่ยสวัสดีกับเขา สบายดีนะคะไทย ครับ สบายดี เขาได้เห็นข่าวหล่อนแล้ว กำมลาก็บอกเขาแล้ว หน้าตาของเบญจวรรณไม่มีริ้วรอย หรือว่าเพราะหล่อนแต่งหน้าหนา ดูหล่อนมองเขาไม่เต็มตานัก แต่เขาก็ยังมองหล่อนปกติ ทั้งสองสาวสั่งอาหารไทยเก็บเอาเมนูคืนกลับไปด้วยเขาเดินไปแล้ว กบเธอสนใจเขามากนะ หากจะบอกว่ามันเป็นความรักล่ะ เหลือเชื่อ ไม่ต้องหรอกมันเป็นไปได้ แล้วพลเทพ ไม่มีอะไรนี่กัมมาลาบอก ตอนนี้เขาดูแลเธออยู่ไม่ใช่หรือ เบญจวรรณพยักหน้าทำท่าอายๆไม่ได้เขาคงแย่เหมือนกัน ฉันเตือนบางอย่างกับเธอได้ไหม ได้สิ อย่าให้เขามากนักจนเขาได้ใจเบญจวรรณนิ่งไปก่อนจะพยักหน้ารับแล้วใครคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นหลังจากเอาอาหารมาเสิร์ฟแล้ว อารัน